สวัสดีครับนี่ต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วย
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยหรือผู้แปลเป็นการศึกษานั่นก็คือ
Where is this story?
รายการที่พาคุณไปพบกับ
เรื่องราวแปลกๆ
ผ่านการจัดอันดับ
สิบอันดับ
ห้าอันดับ
หรือเจ็ดอันดับ
เจ็ดอันดับผมนนท์ครับ
ผมเนครับ
และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันที่
ที่ที่คุณก็รู้ว่าที่ไหน
ก็คงรู้นะครับว่าที่ไหนนะครับเพราะเราถ่ายกันหลายเทคมากนะครับ สวัสดีครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คงรู้กันแหละ ว่านี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรครับคุณเอก
เรื่องสิ่งเล็กๆที่น่าเหลือเชื่อว่าจะมีผลกระทบต่อโลกอย่างใหญ่หลวง
โอ้อย่างยาวเลยนะครับแหมวันนี้
ยาวครับ ยาวจนจำไม่ได้แล้ว
โลกใบนี้ครับมีสิ่งที่มนุษย์รังสรรค์หรือธรรมชาติรังสรรค์ไว้นะครับเยอะมากมายนะครับทั้งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ทั้งเล็กและใหญ่นะครับ
ครับ
แต่สิ่งเหล่านั้นครับล้วนส่งผลกระทบต่อโลกทั้งสิ้นครับยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงงานอุตสาหกรรมทำให้โลกร้อนขึ้นนะครับหรือต้นไม้นะครับทำให้โลกเย็นลงนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมีผลกระทบต่อโลกเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่รายการเรานะครับไม่ใช่รายการย้ำคิดย้ำทำความรู้นะครับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความรู้อีกรูปแบบหนึ่งครับที่คุณไม่มีทางรู้แน่นอนครับ
ครับ ครับ
นั่นก็คือสิ่งเล็กๆที่ไม่น่าเหลือเชื่อว่ามันจะมีผลกระทบต่อโลกอย่างใหญ่หลวงครับ
ครับ
และนะครับมันจะส่งกระทบเฮ้ย
<laughs>
มันจะส่งกระทบ และนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อโลกแบบไหน
ใหญ่หลวงขนาดไหน
ไป พบกันเลยครับก็มาพบกันอีกแล้วครับกับการจัดอันดับแปลกๆนะครับสาระแปลกๆนะครับแต่รับรองว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแน่นอนก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดตัวเลขเป็นภาษาญี่ปุ่นไปนะครับวันนี้เพื่อให้มันมีสาระเหมือนเดิมครับเราจะมาพูดตัวเลขเป็นภาษาจีนนะครับ ก็มาสตาร์ทกันที่เส้นชัยด้วยอันดับห้านะครับหรือพูดภาษาจีนก็แบบว่าคนขี้เกียจนั่นคืออู้นั่นคือขี้เปียกเปียกเฮ้ยขี้ปีกเครื่องบินกำลังทำให้โลกเย็นลง contrail หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าขี้ปีกเครื่องบินเป็นเมฆที่เกิดขึ้นจากความร้อนของเครื่องบินไอพ่นในสายตาของเราคือควันเสียที่ปล่อยจากเครื่องบินที่คล้ายกับเส้นสีขาวพาดยาวผ่านท้องฟ้าครับซึ่งความจริงนั้นมันไม่ใช่ควันเสียหากแต่เป็นผลผลิตจากการเดินเครื่องด้วยเครื่องบินคือเมื่อไอน้ำจากการสันดาปของเครื่องยนต์ไหลออกมาปะทะกับอากาศเย็นของชั้นบรรยากาศเบื้องบนก็จะแข็งตัวอย่างฉับพลันครับกลายเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กและสะท้อนแสงอาทิตย์ให้เราเห็นเป็นเส้นขาวๆยาวๆและเชื่อหรือไม่ว่าเส้นขาวพาดยาวเหล่านี้ครับมีผลกระทบต่ออุณหภูมิของโลกโดยครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเส้นขาวพาดยาวเหล่านี้นะครับมีบทบาททำให้โลกเย็นลงครับเพราะเส้นขาวพาดยาวเหล่านี้นะครับจะลดแสงจากดวงอาทิตย์ครับที่ส่งมายังโลกอีกด้วยครับลดลงมาถึงอันดับสี่นั่นคืออันดับสี่นะครับนั่นคือ เขื่อนสามโตรกสายโลก โดยเขื่อนสามโตรกนะครับ หรือจีนเรียกว่าซานซานเจียตาป้า เป็นเขื่อนพลังงานน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้จากดวงจันทร์ อย่างไรก็ตามแม้เขื่อนขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอภิมหาโคตระโครงการของโลกนำมาซึ่งผลสำเร็จต่อสังคมเศรษฐกิจของประเทศจีนครับ แต่เขื่อนดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อจีนและโลกเป็นอย่างสูง ตัวอย่างเช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับทำให้โลกร้อนนอกจากนั้นครับมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศวิทยาเปลี่ยนไป จีนจึงมีปัญหาเรื่องการจัดแหล่งน้ำคุณภาพ ซึ่งเป็นที่หวั่นเกรงปัญหาสารพิษจากการเกษตรและอุตสาหกรรมที่ไหลลงสู่แหล่งน้ำเหนือเขื่อน และที่น่าตกใจคือมีการประเมินกันต่างๆนานาว่าเขื่อนดังกล่าวกั้นน้ำปริมาณมากมหาศาลทำให้แกนโลกเอียง เรียกได้ว่าสามารถเปลี่ยนแกนของมุมโลกให้เอียงได้เลยนะครับ ส่งผลทำให้โลกหมุนช้าลงครับ และส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนไป แล้วพี่จีนเขาจะรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย แล้วก็มาถึงอันดับสามนั่นก็คืออันดับสามนะครับ นั่นก็คือหนูแอบรับประทานอาหารของคุณ ปัจจุบันครับแม้ว่ายุคกาลโลกจะสิ้นสุดลงแล้วครับ แต่หนูยังคงเป็นสัตว์น่าขยะแขยงที่สร้างหายนะต่อมนุษยชาติอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพาหะของบัตรแบคทีเรียนะครับ โดยหนูครับสามารถนำมาติดคนได้หลายวิธี แต่วิธีที่ฮิตที่สุดก็คือการติดน้ำลายของหนูครับ ในขณะที่หนูแอบเข้าไปกินอาหารของคุณนะครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ได้เลยครับ จากสถิติพบว่าอาหารของคนเรานะครับ ทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ ปนเปื้อนโดยการทำลายของหนู พูดง่ายๆ ต่อให้เรากินอาหารร้อยละสิบจะถูกหนูกิน แล้วก็มาถึงตัวเลขอันดับสองหรือผู้แบบไชน่าไชน่าก็คือเออนั่นคือโคมไฟทำให้คุณป่วย โดยการวิจัยบอกว่าหลอดไฟส่วนใหญ่เป็นหลอดนีออน ซึ่งหลอดไฟเหล่านี้ครับมีสารประหลอดต้นเหตุทำให้เราป่วย หากสะสมในร่างกายเรามากๆ นอกจากนี้ครับการเปิดไฟยามค่ำคืนของเมืองจากป้ายโฆษณาสำนักงานโรงงานทำให้เกิดมลพิษทางแสง และส่งผลกระทบในการสิ้นเปลืองพลังงานด้วยครับกระทบต่อคนในเมืองให้เกิดอาการป่วยเนื่องจากแสงสว่างจ้าเกินไป เกิดอาการปวดหัวเครียดความต้องการทางเพศลดลงทำลายระบบนิเวศเช่นสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนสาหร่ายในทะเลสาบมีการเติบโตเร็วขึ้นส่งผลต่อสภาพแวดล้อมระบบนิเวศเสียไป ซึ่งหลายประเทศประสบปัญหาแบบนี้ครับ โดยเฉพาะฮ่องกงที่เป็นปัญหามาช้านาน แล้วก็มาถึงอันดับ E หรือคืออันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ แมงกะพรุนเป็นพลังงานมืดของมหาสมุทรพื้นที่ของโลกครับปกคลุมด้วยน้ำทะเลประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นพื้นที่ สองในสามของโลกครับ และเรารู้ดีว่ากระแสน้ำและคลื่นนั้นเกิดจากอิทธิพลของดวงจันทร์และลมและปัจจัยอื่นๆ แต่ก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่เราไม่รู้เลยว่าแมงกะพรุนก็มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในกระแสน้ำของมหาสมุทรด้วยเช่นกัน ข้อมูลจากนักสมุทรศาสตร์ครับระบุว่านอกเหนือจากลมแล้วครับแมงกะพรุนครับยังส่งผลกระทบต่อกระแสน้ำของมหาสมุทรด้วยครับโดยในขณะที่แมงกะพรุนครับแหวกว่ายมันจะช่วยปั่นกวนน้ำจากมหาสมุทรต่างๆครับและยังมีอิทธิพลกับการที่อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างหนักครับซึ่งตัวมันครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตรครับเมื่อมันเคลื่อนตัวไปครับมันก็จะดึงน้ำรอบๆตัวมันไปด้วยครับแม้ว่าลมหรือกระแสน้ำจะมีส่วนในระดับใหญ่ในการปั่นกวนแต่กระนั้นครับบทบาทการปั่นกวนของสิ่งมีชีวิตอาจจะสำคัญกว่าก็เป็นได้ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับห้าอันดับของสิ่งเล็กที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโลกได้นะครับรถใหม่แล้วนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับห้าอันดับของสิ่งเล็กๆที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกนะครับบางอันดับนี้ก็ไม่เล็กเลยนะครับใหญ่เป้งเลยนะครับ
ครับ
แล้วแล้วผมเชื่อว่านะครับอันดับพวกนี้ครับเรื่องราวรายละเอียดลึกๆของพวกนี้นะครับ พวกคุณอาจยังไม่รู้แน่นอนครับ ถึงวันนี้ครับได้ความรู้ใหม่ไปนะครับอ่า
ใช่ครับ อืม
ขอฝากไว้ประมาณนี้
เฮ้ยทางนี้
ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ครับ และสัปดาห์หน้าจะเป็น
เรื่องอะไร
หัวข้ออะไร
อันดับแบบไหน
เตรียมพบกับรายการ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วย
เรื่องแบบ ก็มีด้วย
สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย ผิดทาง
ครับ
I'm sexy and I know it.
วันนี้เราจะพูดเรื่องราว
I'm sexy and I know it.
เรื่อง สิ่งเล็กที่น่าเหลือเชื่อว่าจะมีผลกระทบต่อโลกอย่างใหญ่หลวง